มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าตำไทยสาหร่ายขาวยั่วๆจ้า โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายไหล มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ สาหร่ายขาวไหมพี่น้องคะมีผู้ใดเคยกินแน่ประโยชน์หลายได้นี่ นี่ แบบที่ยังไม่ตำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำลายไหล คือกินบักนาวสดแล้วน้ำลายไหลไหมพี่น้องคะ นี่ เป็นสาหร่ายขาวเจลีเดียมของแบรนด์ Sewee Food นะคะ บอกได้เลยว่าสะอาดและปลอดภัยนะคะ เป็นธรรมชาติ 100%นะคะ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สารกันบูดค่ะ สาหร่ายขาว 100 กรัม สามารถแช่น้ำในน้ำอุ่นนะ20-30 นาทีนะคะ สามารถแช่ออกมาเราได้สาหร่ายขาว 400-500 กรัมเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ะอีลีนี่ ใครที่อยากลองทานเดี๋ยวไอจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าแซ่บมิติใหม่ของการกินอาหารค่ะ อย่างเช่นส้มตำไทย คือแบบเราเบื่อกับการที่แบบว่ากินมะละกอ กินแครอทแล้วใช่ไหมลองเปลี่ยนมาเป็นสาหร่ายขาวดูค่ะแซ่บค่ะอีหลีพี่น้องค่ะ
ใส่ตำใส่ยำได้หมดเนาะ
สามารถเอาไปทำเมนูต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นตำเป็นยำหรือจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ก็อร่อย สาหร่ายขาวเจลีเดียม ของแบรนด์ Sewee Food เด้อ แซ่บ ถึงเครื่องแห้งพี่น้องค่ะไม่เหม็นไม่คาวนะคะ ไอไปอ่านเจอใน Google นะ ธาตุเหล็กมันจะช่วยในเรื่องของเส้นผมใช่ไหมคะ แล้วก็มี กากใยอาหารเยอะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายกินแล้วไม่อืดท้อง ผู้ใดที่มักแบบว่า กินอาหารระบย่อยจริงๆแนะนำให้ทานสาหร่ายขาวนะคะ แซ่บก็เลยเอามาบอกต่อ